بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ชีวิตของเราเนี่ยในฐานะที่ เป็นผู้ศรัทธาเป็นผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราท่านทั้งหลายต้อง เกิดจิตสำนึกอยู่ตลอดเวลานะครับว่า ภารกิจต่างๆ ที่เราได้ทำไปในโลกดุนยานี้เนี่ย เราทุกคนนะพี่น้อง มีหน้าที่ที่จะต้องทำในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่อยู่ในกรอบของศาสนา แล้วก็พยายามนะครับใช้ความสามารถใช้ความพยายามนี้ ทำให้สมบูรณ์ให้ได้ทำให้สำเร็จให้ได้ แล้วก็ทำให้สุดความสามารถ ในสิ่งต่างๆที่ศาสนาใช้ให้เราได้ปฏิบัติ ส่วนผลสำเร็จนั้นพี่น้อง จะบังเกิดขึ้นกับเรามากน้อยเพียงใดเนี่ย ขอให้เราได้มีจิตสำนึกมีจิตใจที่ มอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในภาวะที่เราจะต้องเผชิญกับปัญหาอะไรต่างๆอย่างมากมายเนี่ย ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ทำหน้าที่ให้อยู่ในความสามารถของตนเอง แล้ว ต้องจำอยู่นะครับว่า บางครั้งไอ้ที่เราทุ่มเททำไปเนี่ย บางทีมันก็สำเร็จ บางทีมันก็ไม่สำเร็จ คณาจารย์หลายท่าน บรรดาอิหม่ามหลายคน บางครั้งเจอกันก็นั่งพูดคุยกัน แม้อาจารย์ สังคมที่มัสยิดของผมเนี่ย เป็นสังคมที่เหลวแหลกจริงๆเล่นการพนันเยอะ ลูกๆของพวกเขาเนี่ยติดน้ำท่อมเนี่ยเยอะ บรรดาคณาจารย์บางทีก็มานั่งพูดคุยกันแล้วก็บอกว่าอาจารย์บางทีเริ่มสอนนะคนก็เยอะ พอสอนไปสอนมาค่อยๆล่อยหลอลงค่อยๆหลอลงจนกระทั่งต้องปิดโครงการไปไม่มีใครมาฟัง ก็เลยทำให้ผมมานั่งคิดทบทวนดูว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้น ด้วยบททดสอบที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องต้องคิดอย่างนี้สถานเดียว เพราะ สิ่งที่อัลลอฮ์ ให้เกิดขึ้น ไม่มีใครสามารถที่จะยับยั้งไม่ให้มันเกิดขึ้นได้ สิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการให้เกิดขึ้น ก็ไม่มีใครสามารถที่จะยับยั้งไม่ให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบ เราก็หาวิธีใหม่ วิธีตรงนี้ในการเรียกร้องผู้คน ไปสู่ศาสนาของอัลลอฮ์แล้วไม่สำเร็จก็ต้องหาวิธีใหม่ กำลังจะโยงพี่น้องทุกคนที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ ให้กลับมาสู่ ครอบครัวของเรา ในฐานะที่เป็นพ่อบ้าน ในฐานะที่เป็นแม่บ้าน ก็ประสบปัญหาแบบนี้แหละ เหมือนกับโต๊ะครูเขาประสบปัญหาเหมือนกับอิหมัมเขาประสบปัญหา ข้อสอบข้อเดียวกันเลย คือ ทำหน้าที่เรียกร้องคนดะวะผู้คนไปสู่ศาสนาของอัลลอฮ์ บางทีก็สำเร็จบางทีก็ทรง สุดๆนะครับอยู่อย่างเนี้ย มันไม่ได้ตามเป้าที่ตั้งใจเอาไว้ ทั้งๆที่เราก็ตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีอย่างมากมาย แต่มันก็ไม่สำเร็จ พอไม่สำเร็จแล้วพี่น้อง ถามว่า แล้วใจของเราจะต้องนึกยังไง การกระทำของเราจะต้องทุ่มเทต่อไปหรือเปล่า ใช่ครับพี่น้อง ใจของเราจะต้องนึกว่านี่เป็นบททดสอบที่มาจากอัลลอฮ์ และการกระทำของเราก็จะต้องทุ่มเททำในสิ่งที่เราตั้งความหวังเอาไว้ ทำเรื่อยไป จำไว้นะ เรามีหน้าที่เรียกร้องเชิญชวนให้คนอื่นเนี่ยทำดี เราเพียงทำหน้าที่พี่น้อง เราไม่ใช่ผู้บันดาลให้ความสำเร็จเกิดขึ้นในสิ่งที่เราทำ เราเพียงทำหน้าที่ ให้สุดความสามารถ ทำหน้าที่ให้สุดกำลังที่เหลือมอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเลี้ยงลูกของเราพี่น้องเราก็อยากให้ลูกของเราเนี่ยเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็ต้องบอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาเตือนสำทับตัวเองอยู่ตลอดเวลา เราเพียงทำหน้าที่ ความสำเร็จ ลูกของเราจะเป็นอับดุลซอลิฮุนเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในภายภาคหน้าหรือเปล่านั้น มันไม่ได้อยู่ในความ อะไรนะไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา แต่มันอยู่ในความประสงค์อยู่ในอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็เพียงทำหน้าที่ ให้สมบูรณ์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์หลังจากนั้นก็มอบหมายต่อพระองค์ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนฉันขอทำหน้าที่เรื่อยไป วิธีนี้ไม่สำเร็จไม่เป็นอะไร หาวิธีใหม่ เอาอาจารย์คนนี้มาสอนแล้ว พี่น้องอาจจะ รู้สึกไม่เข้าใจรู้สึกไม่ค่อยจะตอบรับเอาอาจารย์คนอื่นบ้าง หรืออาจจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปบ้าง นะครับพ่อแม่ใช้วิธีอบรมสั่งสอนลูกวิธีหนึ่งเอามันไม่สำเร็จเอาเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับจำเจอยู่กับบ้านไม่เป็นไรเอาก็พาไปในงานต่างๆเพื่อที่จะให้เขาได้ฟังคำบรรยายฟังคำอภิปรายของบรรดาคณาจารย์บ้าง เผื่อว่าเขาไปเจอเพื่อนๆ นะครับที่ไปในงานความรู้สึกนะครับมันอาจจะเปลี่ยนแปลงอาจจะมาเป็นคนที่ชอบที่จะไปฟังคณาจารย์ต่างๆในที่ต่างๆสักระยะหนึ่งลูกของเราอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ก็ต้องหาวิธีการท้อไม่ได้ สำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ณอัลลอฮ์หน้าที่ของเราทำให้ถูกต้องทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องตระหนัก ในซูเราะห์ อาลอิมรอนอายะห์ที่160พี่น้อง ผมพูดคุยกับพี่น้องแต่ละครั้งเนี่ยผมพยายามนะ นำเอาอัลกุรอานเนี่ยมาบอกกับพี่น้อง ก็ใจจริงก็เตือนตัวผมเองด้วยแหละ แล้วก็ฝากผ่านไปยังพี่น้องผู้ชมทุกคน ว่าทุกครั้งที่เรานำเอาเรื่องที่เป็นประโยชน์มาพูดคุยกันเนี่ย ก็จะนำเอาหลักฐานไม่จากอัลกุรอานก็เป็นหะดีษไม่หะดีษก็เป็นอัลกุรอานเอามาพูดคุยกัน เพราะว่าการใช้ชีวิต นะครับอยู่กับกรอบสองกรอบเนี่ย นะครับทั้งกุรอานและหะดีษเนี่ย มันจะเป็นชีวิตที่ไม่หลงทาง และจะเป็นชีวิตที่ก่อให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตมากที่สุด นะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อาลอิมรอนอายะห์ที่160พี่น้องลองเปิดดูนะ อัลลอฮ์ได้ตรัสอย่างนี้ อินยันซุรกุมุลลอฮุ ฟะลากอลิบะละกุม วะอินยัคซุลกุม ฟะมันซัลลซียันซุรุกุมมินบะดีฮิ วะอะลัลลอฮิ ฟัลยะตะวักกะลิลมุมินูน ในซูเราะห์อาลอิมรอนอายะห์ที่160เปิดดูนะแล้วก็ศึกษา นะครับ ถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ที่จะช่วยเหลือพวกท่านทั้งหลายให้ได้รับชัยชนะให้ได้รับความสำเร็จแล้ว ฟะลากอลิบะละกุมไม่มีใคร ที่จะ อะไรนะ ปิดกั้น ที่จะทำให้สู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยพ่ายแพ้หรือไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าอัลลอฮ์ต้องการให้เราประสบความสำเร็จไม่มีใครยับยั้งหรือมอบความล้มเหลวให้แก่ชีวิตของเราได้ไม่มีทางเด็ดขาด และถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ต้องการให้ท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จ ก็แน่นอนอย่างยิ่ง การที่อัลลอฮ์ไม่ให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราได้ตั้งใจทำทั้งที่เราเนี่ยตั้งใจทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ตั้งใจทำเพื่ออัลลอฮ์ นะครับแล้วก็ทำอย่างถูกต้องด้วย แต่บางครั้งอัลลอฮ์ไม่ให้ประสบความสำเร็จใครกันล่ะที่จะให้ความสำเร็จแก่เจ้าได้ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ไม่ให้ วะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุมินูนและอัลลอฮ์เท่านั้น ท่านทั้งหลายผู้ศรัทธาทั้งหลาย จะต้องมอบหมายภารกิจต่างๆเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำเร็จหรือไม่สำเร็จแล้วแต่อัลลอฮ์ สำเร็จหรือไม่สำเร็จขึ้นอยู่กับอัลลอฮ์ เราต้องคิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เพราะเราไม่มีอำนาจที่จะดลบันดาลให้สิ่งต่างๆสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เรามีหน้าที่ทำพยายามแล้วก็ขนขวาย ด้วยความถูกต้องด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงเท่านั้น ดังนั้นพี่น้องต่อไปนี้เราต้องเข้าใจนะ เวลาจะไปเรียกร้องให้ป๋าให้มะ ป๋าจ๋ามะจ๋า หนทางที่ป๋ามะกำลังดำเนินอยู่เนี่ย มันเป็นหนทางที่ท่านนบีไม่ได้ทำนะนบีไม่ได้ทำนะและเราต้องใจเย็นๆนะเรียกร้องครั้งแรกไม่สำเร็จทิ้งเลย อันนี้ไม่ถูก เรียกร้อง 2-3 ครั้งแล้วก็ทิ้งเลยนี่ก็ไม่ถูก เรียกร้องต่อไป พยายามต่อไป เราพูดมาเป็นผลเอาหา VCD มาให้ท่านชมมาให้ท่านดู เอาตรงนี้ไม่สำเร็จแล้วบางทีพาคณาจารย์พาอิหมัมมาเยี่ยมบ้านทำความรู้จักกับอะไรนะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เรา บางทีด้วยการนำเอาคนที่น่าเชื่อถือในสังคม มาได้รู้จักมาได้สนิทสนม กับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ <coughs> บางครั้งก็จะทำให้ อะไรล่ะ บางครั้งก็จะทำให้พ่อแม่นั้นเกิดความ <coughs> บางครั้งก็จะทำให้พ่อแม่นั้นเกิดความเกรงใจ นะพอเกรงใจก็จะนั่งสดับฟัง พอฟังแล้วเนี่ยพี่น้องยังไงก็ตามแต่ถ้ายังมีอีมานอยู่ในหัวใจ พอฟังแล้วเนี่ย ความคล้อยไปในทางที่ถูกต้องมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ข้อสำคัญก็คือเรายังเจาะไม่ถึง เจาะไม่ถึงจุดที่จะให้พ่อให้แม่เนี่ยได้ฟังในสิ่งที่เป็นความถูกต้อง ให้ดูโทรทัศน์ไม่เอาไม่ดู นะครับให้ทำอะไรล่ะให้ฟังเอาไม่ฟังไม่สนนะครับบางทีก็ใช้หลายๆวิธีนะพี่น้อง ข้อสำคัญก็คือเราอย่าท้อถอย ให้เราพยายามทำหน้าที่ไป สำเร็จก็คือสำเร็จอยู่ที่ความโปรดปรานอยู่ที่ความเมตตาของอัลลอฮ์ถ้าไม่สำเร็จ มันก็เป็นบททดสอบ แจ้งให้เราท่านทั้งหลายได้รู้ว่า อำนาจไม่ได้อยู่ที่เรานะ อำนาจอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องลองคิดดูสิ ถ้าทุกอย่าง ทำแล้วสำเร็จ ขนขวายแล้วสำเร็จทำแล้วสำเร็จขนขวายแล้วได้รับความสำเร็จ มนุษย์จะตะกับบทขนาดไหน มนุษย์ก็จะถือดีอย่างมากเลยถ้าฉันทำต้องสำเร็จถ้าฉันทำต้องสำเร็จ อัลลอฮ์ให้ล้มเหลวบ้าง เพื่อที่จะเตือนจิตสำนึกของเราที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ว่าอำนาจไม่ได้อยู่ที่เรานะ ก็ลองดูสิ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลุงแท้ๆของท่าน เป็นพี่ชายของพ่อ ชื่ออบูตอลิบ พี่น้องเห็นไหม ถ้าเราไปอ่านดูในประวัติศาสตร์ เราจะได้รู้เลยว่าท่านอบูตอลิบเนี่ยเป็นคนที่รักท่านนบีมาก ปกป้องออกโรงในการที่จะโต้ตอบกับคนที่หวังไม่ดีกับท่านนบี ใช้บารมีของตัวเองในการปกป้องนะครับชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาปกป้องท่านนบีอย่างมาก ท่านนบีเองก็รักท่านอบูตอลิบอย่างมาก แต่ครั้นเมื่อท่านอบูตอลิบป่วยหนัก ท่านนบีก็ไปเยี่ยม แล้วก็ไปบอกลุง ลุงจ๋าลุงกล่าวเถอะนะ ลุงกล่าวเถอะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลุงปฏิญาณตนเถอะว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ลุงเพียงกล่าวคำคำเนี้ยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ฉันจะเอาคำคำนี้ของลุงนี่แหละ ไปวอนขอต่ออัลลอฮ์ว่าลุงของฉันได้รับอิสลามแล้วลุงของฉันยอมจำนนกับพระเจ้ายอมจำนนกับอัลลอฮ์อย่างแท้จริงแล้ว แต่จนแล้วจนรอดพี่น้อง ลุงก็ไม่ยอมที่จะกล่าวคำคำนี้ไม่ยอมที่จะเปล่งวาจาคำนี้ออกมา นั่นหมายความว่าอย่างไรครับพี่น้อง ตรงนี้ก็หมายความว่า ความสำเร็จในความต้องการของเราทั้งหมดนั้น เราเป็นเพียงผู้พยายาม บางครั้งสำเร็จบางครั้งก็ล้มเหลว บางครั้งประสบชัยชนะบางครั้งก็ประสบความพ่ายแพ้ ทั้งหมดเป็นบททดสอบแก่ชีวิตของผู้ศรัทธาทั้งสิ้น ที่พูดกับพี่น้องในวันนี้ อยากจะให้พี่น้องได้รู้สถานะ ของการเป็นบ่าว ผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า ภารกิจต่างๆทั้งหมด ขอให้เราได้พยายามทุ่มเททำให้ถูกต้องแล้วก็ให้บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺ สำเร็จหรือล้มเหลว มอบหมายกับอัลลอฮ์แล้วแต่อัลลอฮ์มอบความไว้วางใจทั้งหมด ให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือวิถีชีวิตของการเป็นผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์